ว่าหลังจากที่หายจากโควิดแล้วเนี่ยจะมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไรไม่ให้เป็น Long Covid แบบที่อาจารย์เล่าคะมีไหมแบบว่าการใช้ยาอาหารเสริมหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอื่นๆค่ะอาจารย์
โอ้โฮการป้องกันตอนนี้จริงๆเท่าที่ลองไปค้นมานะครับก็ ยังไม่เจอว่าอะไรที่มันจะช่วย
อืม
ป้องกันจริงๆจะบอกไม่มีไหมก็ เริ่มมีนะครับเป็น
อืม
คือถ้ายาหรือวิตามินอาหารเสริมอะไรเงี้ยครับยังไม่เจอว่าแบบพอแบบหายป่วยแล้วเริ่มกินปุ๊บมันจะช่วยไม่ให้เป็น
อืม
Long Covid อะไรแบบนั้นนะครับอันนั้นไม่ได้เจอแต่ว่าอันนึงเนี่ยที่ผมไปเจอแล้วน่าสนใจก็คือว่าประวัติการได้รับวัคซีนนะครับ2เข็มมาก่อน
อืม อา
มันจะลดความเสี่ยงอันนี้เป็นข้อมูลในการศึกษาในอังกฤษนะครับที่เจอ จะลดความเสี่ยงของการติด การเกิด Long Covid ได้ประมาณ 50% นะครับเพราะจริงๆอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าข้อมูลของวัคซีนนะครับมันลดอัตราการเสียชีวิตถูกไหมครับมันลดอัตราการเข้านอนโรง
อืม
อืม
พยาบาลแล้วก็ลดอัตราการรุนแรงของโรคนั่นหมายความว่าการฉีดวัคซีนมันจะช่วยน่าจะช่วยทำให้อาการอักเสบที่มันจะทำให้ร่างกายบอบช้ำครับมันน่าจะลดลงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เจอว่า
อืม อืม
ถ้าเราฉีดก่อนนะครับก่อนเป็นโควิดอะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสที่จะเกิด Long Covid ได้น้อยแต่ถ้าแบบเป็นโควิดไปแล้วแล้วจะมาหาอะไรกินหาอะไรรับประทานหาอะไรดื่มอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ support ว่ามันจะช่วยป้องกัน Long Covid ได้
อืมครับ
มันเป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยงของตัวเองมากกว่า
อย่างพวก อย่างพวกอาหารเสริมวิตามินอะไรบางอย่างนี้จริงๆอาจารย์ยังไม่เจอ
อืม
evidence หรือว่าหลักฐานที่ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ข้าวแบบที่มีคุณภาพดีๆแล้วแบบยืนยันได้ชัดๆอย่างนี้ไม่มีครับแต่ว่า
อืม
ถามว่ากินได้ไหมจริงกินได้นะครับถ้าในกรณีเช่นถ้าเราขาด ใช่ไหมครับหรือ
อืม
อืม
เราเคยรู้ตัวว่าเราขาดวิตามินอันนี้มาก่อนหรือเรารับประทานอาหารพวกนี้น้อยการรับประทานเสริมในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าหลายๆครั้งจะเจอว่าการรับประทานวิตามินอาหารเสริมบางอย่างบางทีมันเหมือนกับฉันป่วยฉันกลัวอะไรเงี้ยครับมันเป็นความกังว
อืม อืม
<chuckles>
ลแบบนั้นแล้วก็พยายามจะแบบกินในขนาดที่สูงมากๆซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขมวดคำถามของน้อง
นี่ก็เป็นอันที่
STQ Queen เนี่ยเขากังวลว่าเขาหายโควิดแล้วเนี่ยทำยังไงไม่อยากจะเป็น
ครับ
Long Covid เนี่ยเขาควรทำตัวยังไงครับอาจารย์ช่วงนี้
จริงๆถามว่าทำยังไงไม่ให้เป็นคงทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีอาการสิ่งที่เป็นคำแนะนำในปัจจุบันเพื่อให้อาการมันดีขึ้นนะครับแล้วก็
อืม โอ้
ไม่แย่ลงไปกว่าเดิมก็คือการที่เราพยายามจะเริ่มออกกำลังกายนะครับเบาๆ
อืม
เน้นว่าเบาๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้บางกลุ่มที่อาจจะมีประเด็นเวลาตอนที่ป่วยแล้วเป็นเยอะหน่อยนะครับหรือมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจมาก่อนการออกกำลังกายเยอะๆในช่วงที่แบบหายป่วยมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดความเครียดต่อร่างกายได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
อืม
ช่วงหายป่วยแรกๆก็คงค่อยๆค่อยๆออกกำลังกายนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าอาการมันค่อยๆดีขึ้นอัตราการหายใจมันดีขึ้นพอเราได้ขยับมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้ออะไรมันก็แข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ระบบไหลเวียนต่างๆมันก็ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มขยับได้นะครับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ครบนะครับพยายามให้ครบ 5หมู่นะครับในปริมาณที่เหมาะสมผมก็คิดว่านี่เป็นคำแนะนำที่จริงๆก็ทุกหน่วยงานก็แนะนำแบบเดียวกันแล้วก็น่าจะเป็นตัวช่วยให้เราฟื้นตัวนะครับจากการเกิดเป็นลองโควิดหรือการที่เราติดเชื้อโควิดได้ครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่อยากจะแนะนำไว้ตอนนี้นะครับ
อืม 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 ครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่อาจจะดูเบสิกเนาะแต่หลายคนอาจจะลืมพอเวลาถึงจริงๆแล้วก็กังวลแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคลายความกังวลได้ด้วยการปฏิบัติอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยแหละครับ
ครับ